ครับวันนี้ผมมี ห้า ประโยคภาษาอังกฤษสำเร็จรูปสำหรับใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่ รับรองว่าได้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประโยคแรกเลยเนี่ย can I have can I have จะแปลว่าขอได้ไหม can I have เนี่ยเราจะตามด้วยคำนาม เพียงแค่เราเอาคำนามมาเติมเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นประโยคสำเร็จรูปให้เราใช้ได้ Can I have จะเป็นการขออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เช่น Can I have some water ขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ Can I have a glass of beer ขอเบียร์สักแก้วได้ไหม ประโยคสำเร็จรูปประโยคที่สอง I want to นะครับ เราจะเอา I want to เนี่ยมาต่อด้วย verb นะครับ verb ก็คือคำกริยาเนาะ เอา I want to มาต่อด้วยกริยาจะแปลว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นนะครับ I want to go to school อ่าง่ายๆเลย ฉันอยากไปโรงเรียนนะครับ I want to drink coffee ฉันอยากจะดื่มกาแฟ เห็นไหมว่าเราแค่เอา verb มาเติมเนี่ย มันก็จะเป็นประโยคให้เราเลยนะครับ ประโยคสำเร็จรูปประโยคที่สาม เราจะยังอยู่กับที่ I want นะครับ แต่รอบนี้เราจะไม่ใส่ to แล้ว I want เราจะเอาคำนามมาเติมนะครับ I want plus คำนามเนี่ยจะแปลว่าเราอยากได้สิ่งนี้ I want a new phone ฉันอยากได้มือถือใหม่ I want a new car ฉันอยากได้รถใหม่ เห็นไหมครับ I want คำนาม ประโยคที่สี่นะครับ I can ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้นะ เราก็จะเอา I can เนี่ยมาบวกกับ verb ช่องที่หนึ่ง ก็จะเป็นการบอกว่าเราทำสิ่งนั้นได้นะครับ ตัวอย่างเช่น I can read books all day ฉันอ่านหนังสือได้ทั้งวันเลยนะ I can eat all day ฉันกินได้ทั้งวันเลยนะ I can sleep all day ฉันสามารถนอนได้ทั้งวันเลยนะ เห็นไหมครับ แค่เอา verb มาเติมเนี่ยก็เป็นประโยคสำเร็จรูปแล้ว ประโยคสุดท้ายครับ ประโยคที่ห้า นั่นก็คือคำว่า I will แปลว่าฉันจะทำ เราจะเอา I กับ will เนี่ยมาบวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง มันก็จะแปลว่าฉันจะทำสิ่งนั้นนะครับ ง่ายๆเลยครับ เอาแค่ verb ช่องที่หนึ่งมาใส่ I will go in a few minutes เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเนี่ยก็จะไปละ I will finish my homework ฉันจะทำการบ้านให้เสร็จแล้ว I will give you the money เดี๋ยวฉันจะเอาเงินให้นะ เห็นไหมครับว่าแค่เราเอาคำศัพท์มาเติม ก็เป็นประโยคสำเร็จรูปให้เราหยิบไปใช้ได้อย่างง่ายดาย ก็อย่าลืมนำห้าประโยคนี้ไปใช้กันนะครับ รับรองว่าใช้ได้จริง แล้วก็มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังฝึกใช้ภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่คนที่กำลังเริ่มจะฝึกสนทนากับชาวต่างชาติแล้วยังไม่มั่นใจนะครับนำห้าประโยคนี้ไปใช้ได้นะครับ รับรองว่าใช้ได้ผลต่างชาติเข้าใจ แล้วเดี๋ยวผมจะหาประโยคสำเร็จรูปใหม่ๆนะครับ ที่รับรองว่ามีประโยชน์กับทุกคนแน่ๆ มาฝากเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วย รับรองว่าจะมีคลิปมาลงให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ that's it for today เจอกันคลิปหน้าครับ